สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบกันอีกแล้วนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นระบบสแกนการเข้าออกรถนะครับ โดยใช้บัตร RFID นะครับ ก็อาจจะไปใช้ในหน่วยงาน ใช้ในองค์กร ใช้ในบริษัท หรือว่าจะซื้อโค้ดเพื่อนำไปดัดแปลงนะครับ ไปใช้ในโอกาสอื่นๆ ก็ว่ากันอีกทีนึงครับ โดยที่มุมซ้ายล่างเนี่ยเราจะใช้ตัวเครื่องอ่าน RFID นะครับ แล้วเราก็จะมีบัตร 2 ใบนี่ครับ โอเคครับ มีบัตร RFID 2 ใบนะครับ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานกันดีกว่า ก่อนจะไปที่การใช้งานครับ ถ้าสนใจซื้อโค้ดนะครับ หรือว่าจะพูดคุยกันเขียนโปรแกรมอื่นๆเนี่ยก็ติดต่อมาได้ที่ Line@ ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับคราวนี้มาดูหน้าล็อกอิน อันนี้เป็นหน้าล็อกอินนะครับ มันจะมีหน้าล็อกอิน แล้วก็มีหน้านี้ครับ หน้าสแกนบัตรเข้าออกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ คราวนี้ไปล็อกอินก่อนนะครับ เข้าสู่ระบบ พอเข้ามาแล้วนั่นก็จะเป็นแดชบอร์ดธรรมดาไม่มีนะครับ มีบัตรทั้งหมดกับแผนกทั้งหมดเฉยๆนะครับ คราวนี้เรามาเพิ่มแผนกก่อนนะครับ เช่นมีแผนก IT นะครับ มี Account มีบัญชีนะครับส่วนมี2แผนกแล้วกัน มีบัญชีกับ IT นะครับ คราวนี้เรามาเพิ่มข้อมูลครับ มาที่บัตร RFID ก่อนครับ อันนี้ผมสแกนบัตร RFID ครับ บัตรแรกก่อนนะครับ รหัสพนักงาน เช่น 1001 ชื่อครับ นายมาไว ขับเร็ว ก็เลือกแผนกไปครับ แผนกโซยูไอที ทะเบียนรถครับกไก่พอผู้เท่า 12แล้วกันนะครับ ระยอง เพิ่มบัตรปรับเข้าไป ต่อมาอีกใบหนึ่งครับ สแกนบัตรไป รหัสพนักงาน 1002 นายมาช้า นอนไว แผนกอยู่แผนกบัญชีแล้วกัน ทะเบียนเป็นกไก่ฟอฟัน 998 กทมนะครับสมมติเพิ่มบัตรไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็กดแก้ไขได้นะครับ ลบได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาหน้าสแกนบัตรเลยครับ นี่หน้าสแกนบัตร แค่นี้เลยเองเลยง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลยแค่นี้เลยนะครับ ต่อมาสแกนบัตรนะครับ ก็ใช้บัตรนี่เห็นบัตรใช่ไหมครับ บัตรสแกนไป แตะ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นว่าเข้านะครับ เข้า นี่คือเวลาเข้านะครับ สถานะก็จะขึ้นมาครับ เข้า in ผมแตะอีกบัตรหนึ่งนะครับ เห็นไหมก็คือสถานะคือเข้า ต่อมานะครับสมมติว่าออกนะครับ ก็แตะอีกครั้งหนึ่งออก เห็นไหมก็จะเป็น out นะครับ อีกบานหนึ่งนะครับ แตะนะครับออกครับก็จะเป็น out เข้าใจนะครับ ต่อมาก็คือเรามีระบบป้องกันมันบึ้นบัตรด้วยนะครับสมมติว่าเราแตะไปครั้งหนึ่งเราไปแตะอีกครั้งหนึ่งมันก็จะบอกว่าไม่ให้สแกนภายใน 10 วินาที เพื่อป้องกันการเบิ้ลบัตรนะครับ ต้องรอให้ถึง 10 วินาทีก่อนครับ ถึงจะสแกนอีกรอบหนึ่งได้สมมติสแกนออกมาต้องรอ delay 10 วินาทีนะครับ พอกลับไปที่หน้าแอดมินครับ หน้าแอดมินก็จะมาดูรายงานครับ เห็นไหมใครเข้าใครออก ใครเข้าใครออก กี่โมง รหัสพนักงานอะไร สามารถปริ้นออกมาได้ แล้วก็ Export มาเป็น Excel ได้นะครับ นี่ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยก็กรองได้ครับ กรองเป็นวัน คือว่าวันที่ 1ไม่มีใครเข้าออกมันก็ไม่เห็น สมมติว่าวันที่ 20 นะครับ วันนี้นี่ก็เข้าออก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับระบบนะครับเป็นระบบการเข้าออกโดยสแกนบัตร RFID นะครับ อาจจะเป็นออกจากที่ทำงานอาจจะเป็นบัตรรถก็ได้ หรือว่าจะเป็นบัตรทำงานก็ได้ แล้วแต่เราจะดัดแปลงไปใช้งาน เข้าใจที่ผมพูดนะครับ เราสามารถเอาโค้ดไปดัดแปลงใช้งานได้ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่ Line@ ใต้ล่างคลิป หรือว่าจะคุยการเขียนโปรแกรมอื่นๆ ก็ทักเข้ามาคุยกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ